สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เช้านี้เรามาที่ทุ่งนานะคะ มาถอนหญ้าแต่เช้าค่ะ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วก็คงจะกลับบ้านนะคะ ไปเลี้ยงสามสาวก่อนพ่อนิ่มนะคะ ส่วนคุณแม่ก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็มาลุยงานต่อ นี่นะคะ มาด้วยหนูหวายกับพี่อ้วนก็มาด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เรามาทุ่งนา ไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกัน นี่นะคะพ่อนิ่มก็หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย ตรงนี้มันรกมากก็เลยให้เพื่อนตัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอบเย็นๆก็ก็น่าจะได้แถวนี้นะคะ เช้าก็หนึ่งชั่วโมงเย็นหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะคะ เอฟ ซี เพื่อนก็จะตัดตรงไร่มันก่อนนะคะเนี่ยฝั่งนี้โอ้ได้เยอะอยู่นะนี่ ได้เยอะอยู่เหมือนกันโอ้สะอาดสะอ้านเลยฝั่งนี้นี่ก็เหลือตรงกลางนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังสามโมงแล้วค่ะ เอฟ ซี ก็เลยต้องเดี๋ยวกลับกันก่อนเดี๋ยวไปดูกระถินสิ เอากลับไปตำส้มตำมื้อเที่ยงนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนยางเล็กนะคะ มันของเราก็โอ้โห สวยงามเลยแก่บ้างไหม เม็ดกระถินแก่หรือเปล่า โอ้ย เขาเรียกว่า แก่พอกระเทินนะคะนี่ มันแกะไม่ได้แบบนี้น่ะ ก็รอสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็คิดว่าน่าจะแก่ นี่ใกล้ๆแล้วต้นเล็กๆแต่ดกมาก โอ้โห สวนมันก็แบบงามมากเลยค่ะ งามจนจะล้มละ อันนี้เรามาส่องข้างล่างกันนะคะ โอ้โห ไม่มีหญ้าเลยอือหือ นี่นะคะสามสาวก็จะไปกินหญ้ากับพ่อแล้วไปทางไหนนะเนี่ย โอ้โหกินฟาง เกือบจะหมดชามแล้ว อ่ะพ่อมันไปสวนไผ่นะ มัน ออกมาก็กินเลยค่ะทุกคน
รอบเย็นค่อยไปชนไทย
ออกมาปุ๊บก็กินเลย ไปไปบ้านแม่คำสายนู่น แต่ท้องเขาก็โอ้โหแทบไม่มี แทบไม่มีเหี่ยวเลย ท้องตึงประจำ
มาถึงไหม
โอ้ก็คงจะไม่ไหวแล้วจะเข้าแล้วล่ะพ่อ จะไปไหน <laughs> มันเคี่ยวหนูหวายเลย นี่นะคะพ่อนิ่มเรียกไปดูอะไร โอ้โหพายุเข้ารอบนี้ทำให้กอไผ่โค่นเลยบ่พ่อ จนล้มเลยนะคะโอ้โห จะทำยังไงดี
ขนาดลมมาครั้งเดียวเลยนะ
อืม
มันเป็นบางคอมันเมื่อยยืนไง
<laughs> อุ้ยลำใหญ่มากเลยเนาะนี่
อืม
แล้วก็น่าจะได้ตัดแล้วก็เอาขึ้นบ่
เออตัด ตัดตัดแล้วก็เอา
หรือว่าเราจะเอาไปปลูกเลย
ปลูกก็ได้เดี๋ยวขุดเอาเนี่ยแซะหน่อมันออก
เอาไปปลูกใกล้บ้านนู่น
อืม
ล้อมออกไปก็นี่แหละมันล้อมให้เราแล้ว เขาอยากจะไปอยู่ตรงขอบสระนั่นล่ะ
เราต้องแซะออกได้เอาไปแบบนี้มันไปไม่ได้มันหนัก
เออก็นั่นแหละได้แบ่งเนาะ
เอาไปเง่าไปเง่าไปปลูก
เดี๋ยวเรามาแบ่งออกนะคะ เอฟ ซี เครื่องก็เอามาแล้วนะพ่อ นี่
ลูกน้องก็จะไปแล้ว
โอ้โห ลมแรง
เสียหายแล้วหนึ่งกอ
หนึ่งกอเสียหายแต่เราจะได้หน่อมันเพิ่มนะคราวนี้นะจะได้หลายหลุมอีก โอ้โห
ไว้
นี่ ก็แสดงว่ารากมันไม่ได้ยึดลงไปลึกเท่าไหร่เนาะ มีโอกาสถ้ามันลมเหมือนเมื่อวันก่อนน่าจะ ล้มหลายกอ
เราต้องรีบมาตัดใบมันออก
มันหนักใบเนาะ
หนักใบ
ใบสวยเกิน แล้วก็ ต้องตัดออกบ้างนะคะลำเขาก็ โอ้ สามสาวก็เร็วเร็ว เอามาให้แล้วเลื่อยอยู่ในตะกร้ารถ ขาดแล้ว
ทำเสาด้วยอยู่ตรงนี้
โอ้เสารั้วเดี๋ยวจะทำรั้วรอบนานะคะ นี่โอ้โหสุดยอด กิ่งมันก็เอาไป
อืม
ไว้ตรงข้างๆนะคะเราก็จะทำแนวไปให้สุดก่อน ได้ประโยชน์สองเด้งนะคะวันนี้ได้ทั้งเลี้ยงควาย ได้ทั้งโอ้ทับแม่แล้วบึ้ม <laughs> แกล้งไงออฟแล้ว
แกล้งใคร
โอ้โห นี่ แค่เอาไปวางนี่ก็เป็นแล้วรั้วเนาะพ่อนี่ โอ้ คือว่าสุดยอดแท้ละ ใช้เสาไหมคะ นี่น่าจะไม่ต้องเลย แค่นี้เขาก็ไม่ดื้อแล้ว เอฟ ซี
กลัวมันจะมาดึงกินน่ะนะ
โอ้ทำเดียวมันก็เหี่ยวแล้ว เออมีอันนี้ด้วยนี่ เราก็เอาไปวางตามช่วง ป่ากล้วยนั่นแหละนะคะนั่น โอ้ยได้การเลยค่ะ โอ้โห อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เพิ่น เล็งเห็นความสำคัญนะคะในการตัดไผ่ เพิ่นก็เลยซื้อนะคะอุปกรณ์เครื่องมือให้ครบหมดเลย เอามาไว้ตัดไผ่โดยเฉพาะ หนีบไหมล่ะ โอ้ได้การเลย โอ้โหสุดยอด เราก็จะให้เหลือแต่ลำใหญ่ๆไว้นะคะแล้วก็เอามีดมาสอยออก เพราะว่าบันไดก็มีครบหมดแล้วค่ะ
นอนแล้วบ่
โอ้โหมันหล่มพ่อเอาไม่นอนมันหล่ม ดินมันหล่มโอ้โห อันนี้กล้วยหอมทองนะคะ เอฟ ซี นี่ไง กล้วยหอมทองของเราเนาะ
โตได้เริ่มโต
มีหน่อแล้วนะคะ โอ้โหตัดตกแต่งนะคะ ถ้ามาเลี้ยงตรงนี้ก็ได้ตกแต่งกอไผ่ไปด้วย ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ